สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอในเรื่องภัยไซเบอร์ที่คุกคามคนไทย โดยเฉพาะน้องๆใน Gen Z นะครับ เราต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าเดี๋ยวนี้น้องๆ Gen Z เนี่ยที่ใช้ชีวิตในโลกดิจิทัลในยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยโลกดิจิทัลก็เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวัน ภัยออนไลน์มันก็ซับซ้อนแล้วก็อันตรายมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะน้องๆ Gen Z นี่แหละที่ใช้ชีวิตออนไลน์ก็อยากเตือนภัย Phishing หรือการหลอกลวงขอข้อมูลทางไซเบอร์ครับ ทีนี้ก็จะกล่าวว่าทำไมน้องๆ Gen Z เนี่ยถึงเสี่ยงนะครับ ซึ่งน้องๆพวก Gen Z เนี่ยหรือผู้ที่เกิดในปีพ.ศ. 2540 ถึง 2555 เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เสี่ยงต่อการตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงออนไลน์นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับกลุ่ม Gen อื่นๆนะครับ ก็อาจจะโฟกัสเฉพาะในกลุ่มน้องๆ Gen Z นะครับทำไมถึงเสี่ยงล่ะ ก็คือ 1 เราใช้ชีวิตออนไลน์ตลอดเวลา อย่างเช่นซื้อขายของออนไลน์ มีบัญชีโซเชียล การใช้แอปพลิเคชันต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้มิจฉาชีพนั้นก็มีช่องทางเข้าถึงตัวได้ง่ายที่สุดนะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึง Phishing อ่ะมันก็คืออะไร มันก็คือการหลอกลวงผ่านอีเมล SMS หรือข้อความโซเชียลมีเดีย โดยมิจฉาชีพนั้นก็จะปลอมตัวเป็นบุคคลหรือองค์กรที่น่าเชื่อถือนะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงเป้าหมายของมิจฉาชีพมีอะไรบ้าง ก็คือพวกธนาคาร บริษัทขนส่ง หน่วยงานราชการ หลอกให้คลิกลิงก์ปลอม ขโมยข้อมูลส่วนตัว รหัสผ่าน แล้วก็เงินนะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึง 3 รูปแบบ Phishing ที่พวกเราก็ต้องระวัง มิจฉาชีพก็จะใช้กลยุทธ์ในการแบบว่าให้เรารู้สึกว่ามันเป็นความเร่งด่วน แล้วก็ผลประโยชน์เป็นเหยื่อล่อนะครับ เราก็ขอเตือนให้ระวัง 3 รูปแบบที่พบบ่อยที่สุดมีอะไรบ้างนะครับ เรื่องแรกก็คือหลอกเรื่องการเงินบัญชีเร่งด่วนนะครับ ก็คืออย่างเช่นยกตัวอย่างว่าบัญชีธนาคารของคุณถูกระงับ โปรดคลิกลิงก์เพื่อยืนยันตัวตนทันที ได้รับเงินภาษีคืนแล้วกรอกข้อมูลเพื่อรับเงินที่ลิงก์นี้ โดยเป้าหมายมิจฉาชีพก็คือขอข้อมูลธนาคาร รหัสผ่าน แล้วก็ OTP บัตรเครดิตอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ รูปแบบที่2ครับก็คือหลอกให้สมัครงานลงทุน อย่างเช่นข้อความในลักษณะว่างานง่ายได้เงินไวแค่กดไลค์รีวิวสินค้า โอกาสลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลผลตอบแทนสูงอย่างนี้ครับ โดยผลตอบแทนนะครับเป้าหมายของมิจฉาชีพเนี่ยก็คือเงิน ลงทุนข้อมูลส่วนตัวเพื่อนำไปเปิดบัญชีม้าครับ แล้วก็รูปแบบที่3ครับก็คือหลอกลวงว่าพัสดุบริการมีปัญหาก็ยกตัวอย่างข้อความพัสดุของคุณติดปัญหาศุลกากรแจ้งให้ชำระค่าธรรมเนียมอัปเดตระบบเปลี่ยนรหัสผ่านเพื่อใช้งานต่ออย่างเนี้ย โดยเป้าหมายของมิจฉาชีพก็คือการคลิกลิงก์ปลอมเพื่อนำไปสู่การติดตั้งมัลแวร์หรือขโมยข้อมูลนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผมเอามายกตัวอย่างก็คือเจ้าหน้าที่ขนส่งไม่สามารถจัด ส่งพัสดุของคุณได้ อันนี้คือผมแคปหน้าจอเพื่อ ให้เห็นว่าอันนี้คงคือผมเจอเหตุการณ์นี้มาจริงครับ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ พวกลิงก์ที่ดูไม่น่าไว้ใจนะครับ ถ้าพูดถึงการหลอกให้สมัครงานลงทุนนะครับ เราต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าไม่มีงานไหนที่ได้เงินง่ายๆ โดยไม่ต้องทำอะไร ถ้าดีจริงมันก็ มักจะเป็นกับดักนะครับ อย่างเช่นข้อความที่หลอกลวงพบบ่อยๆ อย่างเช่นพวกงานง่ายได้เงินไวแค่กดไลค์รีวิวสินค้า โอกาสลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลผลตอบแทนสูง ซึ่งสิ่งที่มิจฉาชีพต้องการก็คือพวกเงินลงทุนค่าธรรมเนียมล่วงหน้า หรือแม้กระทั่งข้อมูลส่วนตัวเพื่อเปิดบัญชีม้า หรือการเข้าถึงบัญชีธนาคารของ คุณนะครับ ถ้าพูดถึง 5 มาตรการ ป้องกัน จากตำรวจเรานะครับ ที่ว่าเป็นข้อ เสนอแนะนะครับ ก็อยากให้ทุก คนในที่นี้ก็มีสติแล้วก็ ปฏิบัติตามหลักไม่คลิกไม่บอกไม่โอนนะครับ ไม่คลิกไม่บอกไม่โอนมีอะไรบ้างนะครับ 1. เราไม่คลิกลิงก์ที่น่าสงสัยนะครับ เราต้องหยุดคิดก่อนคลิกทุกครั้ง ถึงแม้จะเป็นข้อความจากเพื่อนหรือองค์กรที่คุ้นเคย ตรวจสอบชื่อผู้ส่ง ดูที่อยู่อีเมลเบอร์โทรศัพท์ให้ละเอียด ซึ่งมิจฉาชีพมักจะใช้ชื่อที่คล้ายกันนะครับ แล้วก็ลองพิมพ์ URL เข้าเว็บไซต์เองนะครับ หากเข้า ข้อความอ้างถึงธนาคารหน่วยงานใดก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์หน่วยงานนั้นเพื่อเข้าสู่ระบบโดยตรง ห้ามคลิกลิงก์ในข้อความเด็ดขาดครับ แล้วก็ข้อ 2 ครับ เราไม่บอกข้อมูลส่วนตัวหรือรหัสผ่าน ไม่มีธนาคารหน่วยงานรัฐหรือตำรวจที่ไหนนะครับ โทรมาขอรหัสผ่าน รหัส OTP เลขบัตรประชาชน หรือเลขบัตรเครดิตทางโทรศัพท์หรือ SMS ครับ ต่อมาครับ การใช้ระบบยืนยันตัวตน 2 ชั้นหรือ 2FA นะครับ เป็นการเปิดการใช้งาน 2FA หรือ Multi Factor นะครับ หรือ MFA ในทุกบัญชีสำคัญ เช่น อีเมล โซเชียลมีเดีย แล้วก็ต่อมาครับ ข้อที่ 4 คืออัปเดตโปรแกรมแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชัน เราหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการแล้วก็แอปพลิเคชันให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอครับ เพื่อปิดช่องโหว่ความปลอดภัย แล้วก็ต่อมามีการปรึกษาและรายงานทันที หากสงสัยว่าเป็นมิจฉาชีพให้โทรติดต่อไปยังเบอร์ทางการของหน่วยงานที่ถูกอ้างอิงเพื่อตรวจสอบด้วยตนเอง หรือแม้กระทั่งว่าถ้าหากตกเป็นเหยื่อรีบแจ้งตำรวจทันทีนะครับ ในการติดต่อตำรวจเรานะครับ การรู้เท่าทันภัยคือวัคซีนไซเบอร์ที่ดีที่สุด หากเราหรือคนใกล้ชิดกำลังเผชิญสถานการณ์น่าสงสัยหรือตกเป็นเหยื่อแล้ว ก็ควรติดต่อตำรวจทันทีครับ ไม่ว่าจะเป็นสายด่วน 1441 การแจ้งความออนไลน์นี่อย่าลืมนะครับ ต้องเป็นเว็บไซต์นี้เท่านั้นนะครับ thaipoliceonline.go.th นะครับ หรือระวังเว็บไซต์ปลอมนะครับ เว็บไซต์ปลอมนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะครับ 1441 ด้วยนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าสถานีตำรวจใกล้บ้านนะครับ สิ่งที่จะฝากก่อนจบครับก็คือการตั้งสติไม่เชื่อจนกว่าจะตรวจสอบได้ครับ เราก็พร้อมที่จะปกป้องคุณแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้สังคมดิจิทัลไทย มีความปลอดภัยครับ ไม่ว่ามิจฉาชีพจะมาในรูปแบบใดก็ขอให้ท่านนั้นตั้งสติแล้วก็ไม่เชื่อจนกว่าจะตรวจสอบได้นะครับ สวัสดีครับ